สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็เดี๋ยวขอทดสอบแชร์ก่อนนะคะ พอดีนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ ทาน <laughs> พอดีนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าหนึ่งเครียด สองทานกาแฟ สามก็ ติดดูหนังเกาหลี ติดดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็มีเรื่องให้เครียดนะคะ อันความเครียดนี้คือสิ่งที่ทำลาย อันความเครียดนี้คือสิ่งที่ทำลายความงามนะคะ คือสิ่งที่ทำลายความสวยงาม ความอ่อนเยาว์ แล้วก็หลายๆอย่าง ความเครียดนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ย เป็นบ้าได้ เป็นโรคไมเกรน เป็นโรคเครียด เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างก็จะตามมา หากคุณรู้สึกว่า หากตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณมีความเครียด เป็นโรคเครียดสะสมหรือมีปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายใจ รู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกไม่สบายใจเนี่ย การมีเพื่อนที่จริงใจสักหนึ่งคนหรือสองคนนี้ มันก็จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกดีได้ เพราะว่าถ้าหากคนคนนั้นน่ะเขาเป็นเพื่อนที่มีความจริงใจให้คุณเนี่ย เขาก็จะช่วยคุณแก้ปัญหา หรือถ้าคนคนนั้นเนี่ย เขาช่วยแก้ปัญหาให้คุณไม่ได้อะ แต่เขาก็เป็นกำลังใจให้คุณได้ค่ะ ปัญหาบางเรื่อง ปัญหาบางเรื่อง หรือปัญหาหลาย ๆ เรื่องเนี้ย บางครั้งเนี่ย มันไม่มีใครแก้ปัญหานั้นให้เราได้ ปัญหาหลายอย่างเนี่ย มันไม่มีใครแก้ปัญหาให้ตัวเราได้ คือมีแต่ตัวเราเท่านั้นอะที่ว่า จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปเอง แล้วก็ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ถ้าหากคุณคิดว่า แบบ หนักว่ะ ท้อแท้ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกว่า โอ้โห โควิดนี่มันทำลายทุกสิ่งเลยนะ ไอ้โรคโควิดเนี่ย มันทำลายทุกสิ่งเลย ทั้งทำลายสถาบันครอบครัว ผู้หญิงจับได้ว่าผู้ชายแอบมีเมียน้อยก็ช่วงโควิดเนี่ยแหละ เพราะว่าเมียน้อยโทรตาม หรือทำลายทั้งเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้อง สิ่งที่ตัวเราเนี่ยจะต้องทำในตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยนะ หนึ่งก็คือว่า เราต้องเตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คือตัวเราอ่ะจะต้องเตรียมพร้อมรับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งปัญหาต่างๆนี้ที่มันเกิดขึ้นนี้มันก็เป็นตัวทดสอบเรานะ ถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้เราก็จะเข้มแข็งขึ้น ปัญหาหลายๆอย่างที่เราเผชิญอยู่ณปัจจุบันเนี้ย ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ถ้าเรา ก็ ก้าวข้ามมันไปได้ หรือ เอาชนะปัญหาได้เนี่ย เราก็จะตกผลึกทางความคิดนะ ตกผลึกทางความคิด แล้วก็มีความระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วก็เข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจจิตใจคน เข้าใจจิตใจของมนุษย์ เข้าใจถึงความอิจฉาริษยา ความไม่จริงใจ ความโกหกตอแหล ของคนมากขึ้น ยิ่งเราเจอคนเหี้ยๆมากเท่าไหร่ ยิ่งเราเจอคนตอแหลมากเท่าไหร่ หรือเจอคนที่มันหน้าด้านเนี่ยมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย เข้าใจคนมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วบางครั้งเนี่ย ในหนังสือจิตวิทยา ในหนังสือจิตวิทยามันก็ไม่ได้มีบอกถึงความตอแหลของคน ในหนังสือจิตวิทยาก็คือหนังสือจิตวิทยา ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง ในชีวิตจริง ในหนังสือจิตวิทยาบางที มันไม่ make sense กันว่ะ คือบางคนเนี่ย คือบางคนมาจากครอบครัวที่ว่า ดี บางคนมาจากครอบครัวที่ดีนะ แต่ก็ มาทำตัวเหี้ย หรือมาขโมยเงินเรา มาโกงเงินเรา มานินทาลับหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็มาจากครอบครัวที่ดี คือหลายคนมาจากครอบครัวที่ดีอ่ะ แต่ก็ มาทำอะไรเหี้ยๆใส่เรา หรือบางคนเนี่ยเขาก็มาจากครอบครัวที่มีปัญหานะ พ่อแม่เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ตัวเขาเองก็มีปัญหา ตัวเขาเองก็มีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะ นั่นแหละ แต่เขาก็เลือกที่จะเป็นคนดีไง คือบางคนน่ะมาจากครอบครัวที่แย่นะ มาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเอามากๆเลยอ่ะ มาจากสังคมที่ไม่ดี มาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี แต่ตัวเขาก็เลือกที่จะเป็นคนดี แล้วก็เลือกที่จะช่วยเหลือเรา เลือกที่จะเป็นคนดีไม่ไปเป็นคนเหี้ยๆ หรือ เขาเลือกไง คือเขาเลือกที่จะเป็นคนดี เขาเลือกที่จะช่วยเหลือเรา เขาเลือกที่จะไม่ทำตัวเป็นขยะสังคม ในขณะที่บางคนเนี่ยพ่อก็ดี แม่ก็ดี พ่อดีแม่ดีนะ แต่ลูกนี่แม่งโคตรเหี้ยเลย พ่อเป็นหมอ แม่เป็นครู เขาก็เป็นญาติเราเนี่ยแหละ แล้วก็ พ่อดีมาก แม่ดีมาก เลี้ยงดีอะไรดี เป็นลูกคนเดียว พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูอย่างดี แต่ทำไมลูกมันเหี้ย ไม่เรียนหนังสือ แล้วก็คบแต่เพื่อนเลวๆ ไปเป็นโจร แล้วก็เอาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้ พ่อแม่ เหมือนกับว่าพอเกิดมาเนี่ยก็เป็นต้นเหตุให้พ่อกับแม่ทะเลาะกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ เพราะว่าเกเรมาตั้งแต่เด็ก นิสัยเกเรมาตั้งแต่เด็กๆ โดยที่หาเหตุผลไม่ได้ แต่ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเกิดมาเพื่อที่ จะทำลายล้างครอบครัวนี้ก็ได้นะ บางทีก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะเป็นเรื่องของเวรของกรรมก็ได้ เอ๋คิดอย่างนั้นนะ เพราะบางเรื่องมันก็ไม่มีเหตุผลหรอก การที่คนเราจะต้องมาเจอกัน และการที่คนคนนี้เขาต้องมาแกล้งเรา การที่คนคนนี้เขามารักเรา การที่คนคนนี้มาช่วยเรา การที่คนคนนี้เขาทำทุกอย่างอะ ทำทุกอย่างเพื่อกลั่นแกล้งเรา หรืออะไรก็ตามนี้ เอ๋ก็เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องของเวรของกรรมนะคะ เป็นเรื่องของเวรของกรรมหรืออะไรสักอย่างที่ เข้ามาสอนให้เราฉลาดขึ้น เข้ามาสอนให้เราฉลาดขึ้น เข้ามาสอนให้เราเนี่ยเรียนรู้ชีวิตมากขึ้น เข้ามาสอนให้เราเนี่ยเข้าใจคนมากขึ้น แล้วก็สอนให้เราเนี่ย ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ถ้าเราเข้าใจผู้คนมากขึ้น เราก็สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ โดยที่อาจจะเป็นจิตวิทยาที่เกิดจากการเรียนรู้เองอะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นจิตวิทยาที่เกิดจากการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เป็นจิตวิทยาที่เกิดจากการ มองคนให้ลึก มองคนให้ลึก โดยการใช้เซนส์สัมผัส การใช้ความรู้สึก บางครั้งเนี่ย แววตาของคนน่ะ มันก็ แววตาของคนเนี่ย มันโกหกความรู้สึกไม่ได้นะ แววตาเนี่ย มันคือหน้าต่างของหัวใจ แววตาเนี่ย มันคือหน้าต่างของหัวใจ บางคนน่ะ พูดกับเราดี ปากหวานนะ หนึ่งเลยปากหวาน พูดเพราะ แต่งตัวเรียบร้อย พูดจาดีอ่ะ แต่ เมื่อมองลึกๆเข้าไปในแววตาของคนคนนั้นเนี่ย เมื่อมองเข้าไปลึกๆในแววตาของเขา เรารู้สึกเสียวสันหลังเนี่ยวืบขึ้นมาเลย เขาเรียกว่ามันเป็นเซนส์สัมผัสบางอย่างที่เรา มี แต่ไม่เอามาใช้ มีหลายครั้งอะที่ว่า เซนส์สัมผัสของเราเนี่ยมันมาก่อน เรื่องเหี้ยๆจะตามมา มีหลายครั้งอะที่ว่าเซนส์สัมผัสของเราเนี่ย มันตื่นขึ้นตั้งแต่แวบแรกเลยนะ แต่เราก็มองข้ามสิ่งนี้ เรามองข้ามสิ่งที่เราสัมผัสได้ตั้งแต่แวบแรก แต่ก็มองข้ามมันอะ หลายครั้งเลยนะที่ว่าเหมือน เชื่อไหมว่ามีหลายคนนะที่ว่าเอ๋ฝันเห็นเขาก่อนที่เราจะเจอตัวจริง มีหลายคนที่เราฝันเห็นเขาอะก่อนเจอตัวจริงอะ แล้วมันไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆนะ คือตอนเอ๋เด็กๆเนี่ยเอ๋ก็ฝันเห็นใครก็ไม่รู้นะ แล้วเราก็แบบใครวะ ทีเนี้ยเราก็มาเจอเขาตอนเราโตแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกพอเราเห็นหน้าเขาเรามีความรู้สึกว่า คนนี้หน้าคุ้นๆ เอ๊ะ เหมือนกูเคยเห็นที่ไหนอะ คือแต่นึกไม่ออกนะ คือตอนเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ย นึกไม่ออกว่า เอ้ย เราเคยเห็นคนนี้นี่หว่า เคยเห็นแต่จำไม่ได้ว่าเห็นที่ไหน มีความรู้สึกว่าเคยเห็นคนคนนี้ แต่ไม่รู้ว่าเคยเห็นที่ไหน จำไม่ได้ แล้วก็มาจำได้ตอนหลังว่า อ๋อ เฮ้ย พี่คนเนี้ย เราเคยฝันเห็นเขาอะ เมื่อหลายปีก่อน เคยฝันเห็นเขาเนี่ยช่วงปี 40 แล้วก็มาเจอตัวจริงเอาตอนประมาณปี 41 อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วนะ บางครั้งก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเซนส์สัมผัสของตัวเองอะให้เต็มที่ไม่ใช้เซนส์สัมผัสของตัวเองอะให้เกิดประโยชน์ทั้งที่ มีสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะแต่ก็ คิดว่าเราบ้าไปเองอะคือเอ๋จะมีเซนส์แว็บแรกที่พบนะเขาเรียกเป็นเซนส์ประเภท first impression อะเอ๋มีเซนส์ประเภทแบบ first impression อะค่อนข้างแรงด้วยนะ เซนส์แบบ first impression นี้นั่นก็เกิดจากการที่ว่า คือความถูกชะตาความไม่ถูกชะตานั่นเองกับบางคนเนี่ยเอ๋เห็นหน้าครั้งแรกแล้วเอ๋ถูกชะตากับบางคนเนี่ยเห็นหน้าครั้งแรกแล้วไม่ถูกชะตาซึ่งเอ๋ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคือกับบางคนเนี่ยเราเห็นหน้าเขาครั้งแรกเนี่ยเราเกลียดเลยนะเกลียดมากไม่ถูกชะตา ไม่ถูกชะตาไม่ชอบเกลียดเห็นหน้าครั้งแรกแล้วเกลียดเลยเห็นหน้าแวบแรกรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่ถูกชะตา ซึ่งเอ๋ก็หาเหตุผลไม่ได้แต่พอลองคบกันไปสักระยะหนึ่งก็ไม่มีอะไรแต่พอผ่านไปได้ช่วงหนึ่งอาจจะผ่านไปปีหนึ่งหรือ2ปีอ่ะคนคนนั้นก็ทำให้เราเดือดร้อนมาโกงเราบ้างก็มีบางคนก็ขโมยของบางคนก็มาทำให้เราเดือดร้อนอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็เป็น เซนส์สัมผัสประเภทแบบถูกชะตาไม่ถูกชะตาหรืออะไรสักอย่างนะซึ่ง มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเจอใครบางคนครั้งแรกไม่ใช่การเจอในเน็ตนะ ไม่ใช่การเจอในเน็ตแต่เป็นลักษณะว่าต้องเจอตัวจริงอะเหมือนกับว่า เราเล่นไฮไฟ ดูรูป เอ้ยคนนี้หล่อคนนี้รูปหล่ออะเห็นหน้าชอบ อันเนี้ยไม่ใช่ แล้วอย่างบางคนเนี่ยอะเป็นเพื่อนในเน็ตเนี่ยแหละ คุยกันทางแชท คุยกันมาอะ6 เดือนนัดเจอตัวจริงเห็นหน้าครั้งแรกเนี่ย บางคนเราเห็นหน้าเขาครั้งแรกเราเกลียดเลยนะ คือตอนคุยกันตอนแชทคุยกันตอนที่แชทคุยกันก็รู้สึกว่า ชอบ สนุกคุยเก่งสนุกชอบคนนี้คุยเก่งคนนี้คุยสนุก ชอบ แต่พอเจอตัวจริงแล้วเห็นพอได้มีโอกาสเจอตัวจริงหรือเห็นครั้งแรกแล้วอะเรารู้สึกว่า ไม่ถูกชะตาว่ะ คำว่าถูกชะตาไม่ถูกชะตาเนี่ย เราเริ่มรู้สึกแล้วนะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายครั้งที่เราเดือดร้อนเนี่ยทุกครั้งที่เราเดือดร้อนเพราะเพื่อนใหม่ทุกครั้งที่เราเดือดร้อนเพราะคนใกล้ชิดทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยเราจะต้องกลับมาคิดเรื่องนี้ตลอดเลยว่า ทำไมเราถึงไม่เชื่อ ทำไมเราถึงไม่เชื่อ first impression ทำไมเราถึงไม่เชื่อ เซนส์สัมผัส ในเมื่อตอนเจอคนคนนี้ครั้งแรกอะตอนเห็นหน้ามันครั้งแรกเนี่ย โคตรจะเกลียดมันเลย โคตรจะเกลียดมันมากอะแต่ ก็ไม่สนใจ เหมือนกับว่าเราเจอเพื่อนคนนี้ชื่อบี ตอนเห็นบีครั้งแรก ตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ย แวบแรกที่เห็นหน้ามันนี่โคตรเกลียดแม่งเลย แต่พอได้คุยกันเขาก็คุยเก่งสนุกพูดเพราะ เราก็ลืมไปนะ ลืมความรู้สึกแรกอะลืม first impression ไป พอผ่านไปได้สักระยะหนึ่งคบกันไปได้สักระยะหนึ่ง มันก็ทำให้เราเดือดร้อน กลั่นแกล้งเราทุกอย่างเลย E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  B เนี่ยนะ อิจฉาริษยากลั่นแกล้ง ไปบอกให้คนนั้นคนนี้มาจีบเราจะหลอกฟัน ไปทำอะไรที่แบบทุเรศทุเรศนี่เยอะมาก ทั้งแต่งเรื่องใส่ร้ายป้ายสีอะไรสารพัดเลยอะซึ่งเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเชื่อ first impression เนี่ย เราคงไม่ซวยแบบนี้ เพราะว่าตอนเห็นหน้ามันครั้งแรกเนี่ย ตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ย คือเขาก็ดูปกตินะ แต่ตอนเห็นหน้าเขาครั้งแรกเรารู้สึกเกลียด ครั้งแรกที่เราได้เห็นหน้าเขาเนี่ยเราเกลียด ซึ่งเราหาเหตุผลไม่ได้ เพราะเราเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้กับทุกคนที่เจอ กับทุกคนที่เราเจอเราเป็นแบบนี้ ซึ่งเราหาเหตุผลไม่ได้ กับบางคนเนี่ยเจอครั้งแรกรู้สึกรัก กับบางคนน่ะเห็นหน้าแวบแรกนะโคตรรักแม่งเลย หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน คือกับบางคนเนี่ยตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ย รู้สึกถูกชะตา รู้สึกรัก รู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน รู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก ก็มี แต่บางคนเนี่ยเห็นหน้าครั้งแรกนี่โคตรเกลียดแม่งเลย ผ่านไปประมาณ2 ปี มึงเล่นกูซะละ คือปีแรกเนี่ยเขาเป็นคนดีเขามีน้ำใจ กับบางคนเนี่ยตอนเราเห็นหน้าเขาครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกเกลียดมากเลยนะ โคตรเกลียดเลย แต่เขาก็แต่งตัวเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อย พูดเพราะ สุดท้ายลงเอยด้วยการมันแกล้งเรา เราต้องเปลี่ยนห้องน้ำต้องมันแกล้งอ่ะ แกล้งจนแบบ จนเราต้องทุบส้วมทิ้งแล้วก็ทำส้วมใหม่อ่ะ นั่นก็คือเราไม่เชื่อ first impression ของตัวเองไง เพราะว่า first impression ที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นเซนส์สัมผัสประเภทหนึ่งที่มันเกิดขึ้นครั้งเดียว แต่นั่นน่ะเป็นสิ่งที่เตือนภัยว่า คนคนนี้อย่าไปยุ่ง คนคนนี้อันตราย แต่เราไม่เชื่อตรงนี้ ซึ่งตอนนี้เราเรียนรู้แล้วไงว่า ตอนนี้เวลานี้คือเราเรียนรู้แล้วว่าเราควรจะเชื่อ first impression เพราะว่า คนที่เราเห็นหน้าเขาครั้งแรกอะแล้วเรารู้สึกไม่ถูกชะตา นั่นมันแปลว่าในอนาคตน่ะ คนคนนั้นน่ะ เราจะหาความจริงใจจากเขาไม่ได้เลย เขาไม่มีความจริงใจ แต่ถ้าคนไหนนะ เราเห็นหน้าเขาครั้งแรก เราเห็นหน้าเขาครั้งแรกแล้วเรารู้สึก รัก รู้สึกชอบ รู้สึกผูกพัน รู้สึกถูกชะตา นั่นแปลว่าคนคนนี้ในอนาคตเนี่ย เขาจะเป็นคนที่จริงใจ เขาจะมีความจริงใจให้ มีความรักให้ มีมิตรภาพที่ดีให้ สิ่งนี้มันสำคัญมาก แต่ว่า เราต้องคิดดูดีๆด้วย หากใครบางคนที่เราชอบเขามากหรือรักเขามาก หลงเขามาก แต่เมื่อเจอกันครั้งแรกเนี่ย เราเสือกไม่มี first impression เลยอะ แต่เห็นหน้าแล้วเสือกเกลียดเนี่ย อันเนี้ยควรจะเตรียมใจไว้ว่าในอนาคตเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะทำให้เราเดือดร้อนก็ได้ เพราะเราก็เจอแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว คือถ้าคนไหนเราเจอหน้าครั้งแรกแล้วเฉยๆอ่ะ ก็ไม่มีอะไร มันแปลว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา ถ้าคนไหนเราเห็นหน้าครั้งแรกนะ แล้วเรารู้สึกเฉยๆ แปลว่าในอนาคตคนคนนี้เขาจะไม่มายุ่งกับเรา อาจจะไม่ได้ อาจจะได้แบบรู้จักกันแบบผิวเผินแค่นั้น แต่ถ้าคนไหนเนี่ยรักหรือเกลียดอันเนี้ยต้องเตรียมใจให้ดี อันนี้ก็คือจะมาเล่าแค่นี้แหละค่ะ